ในคลิปที่ทำเรื่องถ่ายวิดีโอด้วย iPhone 16 กับ 16 Pro Max เนี่ยมีคนถามเข้ามาเยอะเลยนะครับว่าใช้ไมค์ wireless ของอะไร ใช้ตัวนี้ครับ Hollyland LARK M2 เป็นไมโครโฟนตัวจิ๋วๆเลยนะอันนี้คือแพ็กเกจคือกล่องมัน แล้วก็ข้างในเนี่ยจะมีไมโครโฟน 2 ตัวนะครับ มีไมโครโฟน 2 ตัว แล้วก็ตัวรับอีก 1 ตัว อันนี้สำหรับตัวที่เป็นสมาร์ทโฟนนะครับ เป็น USB-C เป็น Lightning ก็มีนะ เป็น Lightning ก็มี แต่ว่าตอนที่ใช้อยู่ตรงนี้เนี่ยจะเป็นชุด combo ซึ่งจะเป็นตัวนี้ครับ เนี่ย ก็มีไมโครโฟน 2 ตัวเหมือนกัน แต่ว่ามันให้มาหมดเลย แปลกๆเหมือนกันนะ <laughs> บริษัทนี้ขายไงไม่รู้ ก็คือให้ไมโครโฟน 2 ตัว มีตัวรับ USB-C Lightning เอาไปใช้กับสมาร์ทโฟนอะไรก็ตามตามแต่ให้มา 2 ตัวด้วย แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือเป็น ตัว receiver ที่ใช้งานกับกล้องพวก mirrorless กล้องวิดีโออะไรพวกนี้ แล้วก็ต่อสายให้มาด้วยนะครับ แปลกมาก แปลกมาก ตัวนี้ประมาณ 5,000 ตัวนี้ประมาณ 2,000 กว่าบาท เป็นไมโครโฟนที่ดีนะ คุ้มค่า ก็เลยเห็นว่าใช้บ่อย จริงๆ มีไมโครโฟนเต็มไปหมดเลยที่บ้านเนี่ยนะครับ แต่ว่าชอบใช้ตัวนี้เพราะมันเล็ก เบา มองไม่เป็นจุดสนใจนะครับ เพราะไมโครโฟนที่เราเห็นหลาย ๆ ตัวนะครับ ที่เป็น wireless มันจะมีขนาดใหญ่ติดแล้วก็จะรั้งเสื้อนะและอย่างหนึ่งคือมันเหมือนแบบบางทีเอามาติดตรงคอหรืออะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนแบบมันกำลังจะกินผู้ดำเนินรายการ ไม่ค่อยชอบนะครับ มันดึงดูดความสนใจจากตรงนั้นไป แต่อันนี้มันติดแล้วมัน stealth ไอตัวไมโครโฟนตรงนี้นะครับ มันดีตรงนี้ว่า มันเป็นแม่เหล็ก นะ เป็นแม่เหล็ก ใช้งานง่าย ก็แปะในเสื้อแล้วก็เอานี่มาแปะปุ๊บได้เลยนะครับ หรือเราจะใช้แบบคลิปก็ได้ อันนี้เขามีคลิปให้ คลิปก็เป็นแม่เหล็กเหมือนกันนะครับ คลิปก็เป็นแม่เหล็กเหมือนกัน เราก็ ติดกะนี้ไปปุ๊บนะจากนั้นก็เอาไปคลิป แต่ ข้อเสียมันก็มีนะครับ การที่มันเป็นแม่เหล็กเนี่ย มันก็เลยไม่เหมาะนะ ถ้าในความเห็นส่วนตัวนะครับ คิดว่าไม่เหมาะกับการที่เราจะไปใช้ ในงาน วิ่งนะ หรือว่าเดินป่า ขี่จักรยานอะไรที่มัน extreme ทั้งหลายเนี่ย เพราะโอกาสที่มันจะหลุดร่วงมันมีนะครับ มันไม่เหมือนในไมค์แบบคลิป ซึ่งอันนั้นมันจะแน่นหนากว่านะ อันนี้มัน เป็นแม่เหล็กใช้ต้องระวังโดนงงเงินอันนี้ก็ไม่รู้นะแต่ว่า บอกเอาไว้ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็มันมีไอ้นี่ให้สร้อยคอนะครับสร้อยคอคืออะไรก็คือเหมือนกับว่าเพื่อให้แม่เหล็กเนี่ยมันไม่หลุดง่าย แม่เหล็กเนี่ยยังติดอยู่กับตัวเราตลอดเวลา แล้วก็เอาอันนี้มาแปะ อันนี้ก็จะใช้ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็คือเหมือนกับว่า เพิ่มความมั่นใจอีกชั้นหนึ่งก็แล้วแต่แต่ส่วนตัวไม่ได้ใช้เพราะว่านั่งพูดนั่งคุยอย่างเดียว อีกเรื่องนะครับก็คือ ตัวไมโครโฟนตัวนี้เนี่ย มันให้เสียงที่เป็นกลาง เป็นกลาง แล้วก็มีการแต่งปลายๆนิดหน่อยให้แบบมีประกายนิดๆนะ มันก็เลยทำให้ไมโครโฟนตัวนี้มันใช้งานง่ายเวลาที่เราไป edit หรืออะไรเงี้ยทำ EQ เพิ่มก็ได้ หรือจะไม่ทำเลยก็ได้นะครับ แต่ว่า เสียงของไมโครโฟนเนี่ยแต่ละตัว character มันจะไม่เหมือนกันนะครับ เวลาที่เราเลือกซื้อใช้เนี่ยบางครั้งมันก็อาจจะเหมาะกับเสียงเราหรือไม่เหมาะกับเสียงเราก็ได้ ถ้าแบบจะเอาแบบด่วนๆใช้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นกลางๆแบบนี้มันก็ดีนะ มันก็จะง่าย เพราะมันเอาไป EQ ได้ง่าย ตัวนี้มี noise cancelling ในตัวนะ แต่ไม่ได้ใช้นะครับ อันนี้ใช้ในซอฟต์แวร์ เพราะว่า noise cancelling ในตัวสำหรับพวกไมค์แล้วมันจะกินเสียงเรา ก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่ามันเป็นกลางเนี่ยผู้หญิงผู้ชายมันก็จะใช้ได้งานได้ง่ายๆนะเอาอย่างนี้แล้วกัน ทีนี้ไอ้ตัวที่มันเป็น receiver ที่ติดกับตัวกล้องตรงนี้เนี่ย อันเนี้ยก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ชอบใช้ เพราะมันง่าย มันไม่มีอะไรเลยครับ หน้าจอไม่มีเลย ต่อไปแล้วก็หมุนได้ ปรับระดับ volume ว่าจะเอาแรงค่อยอะไรมากน้อยแค่ไหน แต่ส่วนตัวก็จะปรับไว้ที่เบอร์1อะแหละ ง่ายสุดแล้วเดี๋ยวไปปรับในกล้องเอง เพื่อให้มันไม่ต้องส่งสัญญาณแรงอะไรเกินไปนะครับ เนี่ยง่าย ก็คือใช้เพราะมันง่ายแหละหยิบมาใช้ไมโครโฟนที่ดีก็คือไมโครโฟนที่เรารู้สึกว่าอยากใช้มันอะนั่นอะคือไมโครโฟนที่ดีสำหรับ ส่วนตัวแล้วนะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะบอกก็คือเรื่องระยะการทำงานนะครับ เวลาที่เขาโฆษณาไมโครโฟนน่ะเขาจะชอบว่าอุ้ย wireless ไปได้ตั้งไกลหรืออะไรอย่างนี้เนาะจริงๆแล้วเนี่ยมัน ก็โอเคได้ไกลมันก็โอเค แต่ว่าสิ่งที่สำคัญก็คือ มันใช้งานในระยะการทำงาน ที่เราทำเนี่ยได้ดีแค่ไหน มีสัญญาณรบกวนหรือเปล่า ไกลไม่ได้หมายความว่านั่งใกล้ๆแล้วมันจะไม่มีการ interfere จากสัญญาณอื่น หรือแม้แต่ไมโครโฟน2อันเนี่ยบางทีมันก็ตีกันเอง ไมค์ที่ดีก็คือจะต้องมี interfere ตรงนี้ น้อยๆนะครับ ก็มีระบบ anti interfere นะครับ มีการหลบหลีกสัญญาณได้ดี เพราะว่า 100 เมตร 200 เมตร 300 เมตรเนี่ย เราถ่ายอะไรมันไม่เห็นหรอก ใช่ไหมมันไกล มันเกินระยะการทำงานของเราไปแล้ว เอาแค่ 10-30 เมตรเนี่ย มองเห็นกัน ถ้ามันทำงานได้ดีแน่นๆ เท่านั้นก็พอแล้ว แต่ว่าตัวนี้ต้องขอแจ้งไว้นิดหนึ่งนะครับเนี่ยไม่ได้เอาไปใช้ในงานอีเวนต์อะไรนะ ไม่รู้ว่ามันจะ มีคลื่นรบกวนอะไรหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้เลย อันนี้มา ไม่ได้ test ให้ดู แต่ว่าถ้าใช้งานพูดคุยหรือว่า ออกไปสัมภาษณ์ อะไรตามปกติอะไรอย่างเงี้ย อันนั้น ไม่ได้มีปัญหาสำนักข่าวหลายที่ก็ใช้อันนี้นะครับเพราะว่าน้องๆที่เขาทำงานเขาก็ มารายงานให้ ตัวนี้มันจะมี wind muff ให้ด้วยนะ แต่ wind muff มันดูแบบ <laughs> อลังการ เวลาติดหุ้มกับไมค์ก็ เป็นแบบเนี้ยกลมๆ มันจะเหมือนตัวบุ้งตัวอะไรมาเกาะติดตัวเรา แต่ว่าถ้าจำเป็นต้องใช้ก็เอาละนะอยู่ในที่มีลมเยอะๆ มีอะไรเยอะๆ ก็กันไว้ก่อนก็ดี ยอมมีตัวบุ้งเกาะเราไว้แล้วกัน อ้ออีกเรื่องหนึ่งนะ ถ้าใครไม่อยากได้ที่มันเป็นโลโก้ของเขานะครับ Hollyland มันจะมีโลโก้นี้ใช่ไหม เราสามารถที่จะติดสติกเกอร์ได้นะ เขาให้มา เนี่ยแบบเนี้ย จึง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  ก็ติดแล้วก็แล้วแต่ว่าอยากได้แบบไหนมันก็ดีเหมือนกันแต่ของอยากติดเป็นสีดำมันก็เลยดูเรียบๆไป ก็อย่าลืมนะครับเวลาซื้อต้องดูดีๆนะจะซื้อตัวเล็ก ใช้กับสมาร์ทโฟนอย่างเดียวก็เลือกไปเลยหรือว่าจะใช้กับ สมาร์ทโฟนด้วยแล้วก็ใช้กับกล้องด้วยแต่คิดว่าทั้งสองอันเนี่ยเป็น เซตที่คุ้มราคานะต้องบอกว่าคุ้มราคา มันไม่ได้แพง เวอร์วังอะไรจนเกินไปแต่คุณภาพที่ได้เนี่ยมันโอเค